ตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
ค่ะ
เอ้าปู่
อย่าได้มี
คุณแม่
ปู่มี
ความทุกข์
ชื่อนวลชนันบุญ
น้ำชา
กาย
นาค
อีก
ตุสุขิตาโหตุคุรูปัชฌายาจริยา
30 วัน นั่นแหละหนอ เอาบุญตรงนี้ให้เขานั่นแหละครา
ขอส่วนบุญนี้
ครบ 30 วันหนาทำได้ไหมเล่าเอ่ย
จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า
ได้ เริ่มเมื่อไหร่คะ
ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข
เริ่มเลยเจ้าค่ะ
อิทังสัพพะเทว
แล้วก็สงสัยว่าในบ้านมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าอ่ะเจ้าค่ะเจ้าตัวเห็นอะไรแปลกๆ
ตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเทวา
เจ้าเอ๋ยถ้าเช่นนั้นบอกได้เช่นนี้หนา
ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง
ให้เจ้าส่งเด็กไปก่อนเถิดนั่นครา
ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวง
ถึงคราวหนาก็จะเปิดแลให้เห็นได้รู้กัน
มีความสุข อิทังสัพพะเปตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้
เริ่มที่ปัญหาเด็กก่อน เจ้าค่ะเริ่มเลยเจ้าค่ะ ต้องทำอย่างอื่นอีกไหมเจ้าค่ะท่านเทวดา
จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง
ส่วนอาหารสุดแล้วแต่เถิดเจ้า
ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวง
ส่วนเสื้อผ้าสุดแต่เจ้านั่นเถิดหนา
มีความสุข อิทังสัพพะเว
แต่ให้เน้นตั้งจิตภาวนา
รีนังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพ
เอาบุญให้เขาหนา 30 วันกันนั่นแล
เวรี ขอส่วนบุญนี้
โอเคทุกอย่างแล้วแต่แม่
จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง
เจ้าเอ๋ยบุญได้แค่ประเดี๋ยว
มีความสุข
ยังไม่ถึงเสี้ยวภาวนานั่นแหละหนอ
สัตตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพสัตตา
สุดแต่เจ้าพิจารณากันเถิดครา ข้าเอ่ยบอกได้เช่นนี้หนาให้คิดเอา
ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
ภาวนาอีก 30 วัน
ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
ในนั้น ทุกอย่างจะเปิด
มีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ
นะคะ ก็ตอนนี้เท่านี้แม่วันที่ 4